รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะพี่เป็น feel แบบใส่กั๊กนะไอเป็น feel แบบใส่เสื้อคลุมแบบนี้นะคะพี่แต่เป็นชุดเดทเย็บติดนะพี่ดูงานนะลายสวยมากๆนะคะพี่ตัวนี้นะแขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบนะงานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่ เนื้อลูกไม้สวยมากพี่ดูชายนะเป็น feel แบบใส่คลุมนะคะตรงนี้เราไม่ได้ตัดชายตรงและพี่ดูชายกระโปรงสวยมากๆรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะพี่งานเป็นชุดเดทนะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะพี่ใส่สวยลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะพี่ซับในด้านหน้าเนื้อลูกไม้ให้อย่างดีนะคะลูกไม้เกล็ดไขทรงเนื้อไม่คันนะ ส่วนด้านหลังนะคะพี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟเนื้อผ้ามีน้ำหนักค่ะพี่เนื้อผ้าทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดนะคะพี่ตัวนี้ใส่ได้เป็นปีเนื้อผ้าไม่ย้วยงานสวยมากๆพี่ใส่ยาวๆได้เลยส่วนด้านหน้านะคะพี่ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะพี่มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วนะให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวนะเวลาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์รหัสแล้วตามให้สีให้หน่อยนะคะพี่สีนี้ค่ะจะเรียกสีส้มอิฐนะ แบบนี้นะคะพี่ให้แค่สองสี่เก้าค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีบานเย็นนะคะพี่ตัวนี้ถ้าพี่รับพิมพ์สีบานเย็นค่ะพี่ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะและสีสุดท้ายงานมีสามสีนะคะพี่สีนี้จะเป็นสีส้มชานะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีชาค่ะให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งนะคะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทนะคะพี่ผ้าดีมากๆและลายสวยมากๆค่ะให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีชานะคะพี่ พี่ดูนะ ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะสีชาค่ะพี่สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีบานเย็นนะ สีบานเย็นค่ะพี่ตัวนี้ และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้นะคะพี่จะเป็นสีส้มอิฐนะคะพี่ตัวนี้นะให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะตัวนี้เป็นส้มอิฐนะ